เคยไหม เดินป่าเพลินๆ อยู่ดีๆ ก็เจออะไรแปลกๆ ที่ทำให้ขนลุกซู่ อะไรนะ ใช่แล้ว เห็ด แต่ไม่ใช่เห็ดธรรมดา นี่คือเห็ดสมองลิง หรือไจโรมิตราเอสคูเลนตาหน้าตาแปลกประหลาด แถมยัง เสียงบรรยายมีพิษร้ายแรง กินเข้าไปนิดเดียวอาจถึงตายได้ ในอดีตเคยมีคนเข้าใจผิด คิดว่ากินได้แล้วจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้า โห น่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อย่าคิดว่าเห็ดสวยๆจะกินได้เสมอไป เห็ดป่ามีมากมายหลายชนิด ทั้งมีประโยชน์และมีพิษร้ายแรง การแยกแยะจำเป็นอย่างยิ่ง เห็ดที่กินได้ก็มีเยอะแยะ อย่างเห็ดโคนหอมอร่อย หรือเห็ดเผาะกรุบกรุบมันมันๆ แต่ถ้าไม่แน่ใจอย่าเสี่ยง ครั้งหน้าถ้าเจอเห็ดหน้าตาแปลกๆในป่า ผมคงไม่กล้าแตะแล้วล่ะ โห น่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อย่าคิดว่าเห็ดสวยๆจะกินได้เสมอไป เห็ดป่ามีมากมายหลายชนิด ธรรมชาติสวยงาม แต่ก็แฝงอันตรายที่เราคาดไม่ถึงเสมอ การเรียนรู้และระมัดระวังจึงสำคัญที่สุด แล้วคุณล่ะ เคยเจออะไรแปลกๆในป่าบ้างไหม ลองเล่าให้ฟังหน่อย